กิ่งกาชาดอำเภอแม่สอด ศูนย์รับบริจาคโลหิตโรงพยาบาลแม่สอด ร่วมกับห้างโรบินสัน จัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตค่ะ
ที่บริเวณห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์แม่สอดเขตเทศบาลนครแม่สอด ว่าที่ร้อยตรีหญิงกัญญารัตน์เชียนทันรักนายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดนำคณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดและสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ศูนย์รับบริจาคโลหิตโรงพยาบาลแม่สอดร่วมกับห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์แม่สอดจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตโดยเป็นความร่วมมือระหว่างโรบินสันที่ได้ร่วมกิจกรรมรับบริจาคโลหิตกับกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดและศูนย์รับบริจาคโลหิตโรงพยาบาลแม่สอดมีผู้ให้ความสนใจในการบริจาคโลหิตมากมายทั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ของโรบินสันและผู้ที่มาใช้บริการก็ได้ถือโอกาสนี้ในการทำบุญครั้งใหญ่ โดยโลหิตที่ได้จากการรับบริจาคจะนำไปช่วยผู้ป่วยที่ต้องการเลือดในการรักษาชีวิตโดยทางห้างโรบินสันได้เล็งเห็นการสร้างจิตสำนึกที่ดีและส่งเสริมให้ทุกคนมีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อสังคมการบริจาคโลหิตเป็นการสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่แก่เพื่อนมนุษย์เป็นการทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนจึงจัดให้มีการบริจาคโลหิตขึ้นและในวันนี้ทางนายชัยพฤกษ์เชียนทันรักในอำเภอแม่สอดได้เดินทางมาให้กำลังใจแก่ผู้บริจาคโลหิตในครั้งนี้สำหรับผู้ที่สนใจจะบริจาคโลหิตท่านสามารถติดต่อศูนย์รับบริจาคโลหิตโรงพยาบาลแม่สอดได้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ในวันและเวลาราชการขอให้ผู้ที่สนใจโปรดเตรียมความพร้อมในการบริจาคโลหิตในครั้งต่อไปด้วยค่ะ